โอเค
โอเคค่ะ
เลย
เดี๋ยว
น้องๆคะมาร่วมงานในวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อครับผมก็รู้สึกแบบดีผมต้องมองผมต้องมองตรงไหนครับเนี่ย อ๋อมองตรงกลางใช่ไหมโอเคคำถามก็เอาจริงพวกเราก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานเพราะว่าก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบอ่าของแบรนด์ส่วนหนึ่งในนี้ด้วยครับผมก็ขอบคุณมากครับที่เชิญพวกเรามา
อ่าเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบด้วยใช่ไหมคะแล้วอย่างแบบในวันจริงเราก็จะมาเดินร่วมก็คือมีการเตรียมตัวกันยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ อ๋อครับผมก็เดี๋ยววันจริงวันที่หกนะครับพวกเราเจ็ดแปดเก้า trainee ก็จะมาร่วมเดินอ่าแบบด้วยครับผมก็ส่วนเรื่องการเตรียมตัวตอนนี้ก็ บอกเลยว่ายังยังยังไม่มีครับผมครับผมอันนี้ก็ตามนั้นครับ มี
สำหรับแรงบันดาลใจในการออกแบบอะค่ะเราแบบคือมีการจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยจุดเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้อันนี้พี่จินอยากตอบบ้างไหม
ก็ การแรงบันดาลใจก็อาจจะเป็นแบบ เราอยากจะดีไซน์ออกมาให้เป็นแบบ feel ทุกคนสามารถใส่เสื้อนี้ได้ยูนิเซ็กซ์แล้วก็ แล้วก็แบบไซส์มันสาสามารถให้แบบคนหลากหลายใส่ได้ แล้วก็มันมีการแบบพอใช้เทรนด์เกาหลีด้วยอะครับแบบเทรนด์เกาหลีช่วงนี้ก็จะมีแบบการใช้ sportswear กับ streetwear แบบ มาร่วมกันครับ ก็พอมาเอามาร่วมกันก็แบบมันก็เป็นเทรนด์ใหม่ๆในเกาหลี แล้วก็ เราคอนเซปต์นั้นเราก็เอามาแบบ ร่วมกับสโลแกนเราเป็นดีไซน์ในส่วนหนึ่งในเสื้อครับ แล้วก็เหมือนเลขเจ็ดแปดเก้าก็แบบเป็นเหมือนปกติเสื้อบอลอะไรอย่างเงี้ยจะมีเลขใช่ไหมครับ แล้วก็มีเลขเป็นเอกลักษณ์ของรายการเราเลขเจ็ดแปดเก้าใช่ไหมครับ แล้วก็เลยใช้ part นั้นมาดีไซน์เสื้อผ้าต่างๆเลย
แล้วอย่างวันนี้แบบพอเราได้เห็นผลงานตัวเองแล้วแบบรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้อันนี้ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากครับผมเพราะว่าเอาจริงก็นี่เป็นวันแรกที่พวกผมได้แบบได้เห็นเสื้อผ้าแบบจริงๆที่ตัวเองออกแบบมาเพราะว่าที่ผ่านมาก็จะเห็นแต่แบบในในจอครับผมพอนี้ไม่เห็นจริงๆก็รู้สึกแบบเออประทับใจแล้วก็ชอบมากครับก็เดี๋ยวยังมีเสื้ออีกหลายตัวครับผมที่ยังไม่ได้โชว์ในนี้เดี๋ยวก็ทุกคนรอไปรอดูในงานวันที่หกนะครับ
แล้วอย่างเราก็คือ
อ๋อทำแบรนด์สำหรับแบบของเจ็ดแปดเก้าเหรอฮะ อ๋อของตัวเองก็
ก็อยาก
ตอนนี้ก็เอาจริงก็อยากแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มียังไม่ได้คิดเรื่องนั้นถึงขนาดนั้นละกันครับตอนนี้ก็ขอตั้งใจซ้อมก่อนครับผม
ค่ะแล้วอย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
คอนเสิร์ตที่ผ่านมา
คอนเสิร์ตที่ผ่านมาก็ สนุกมากๆครับ คิดว่าคิดว่าสามวันมันเยอะแล้วจะเหนื่อย แต่ว่าพอเจอทุกคนแล้วก็หายเหนื่อยหมดเลย
นี
ใช่ครับเป็นคอน่เสิร์ตที่สนุกแล้วก็แบบอ่ามีค่ามากๆครับผมต้องขอบคุณทุกคนที่อ่าคอย support พวกเรามาตลอดครับ
อ่าเรียกได้ว่าแบบเป็นบอยกรุ๊ปน้องใหม่มาแรงเลย แล้วแบบความรู้สึกมันแตกต่างกันไหมคะจากตอนที่เป็นแบบเด็กฝึกกับตอนที่เราแบบได้เดบิวต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าความรู้สึกเอาจริงมันก็ เหมือนกับว่าตื่นตื่นตื่นมาแล้วมันก็ยังแบบมันก็ใช้ชีวิตปกติทั่วไปครับโดยไม่ต้องแบบคือเราเราก็ไม่ได้คิดตลอดว่าแบบเอ้ยตอนนี้เราเป็น trainee อยู่ตอนนี้เราเป็นศิลปินอยู่แล้วก็แค่ตื่นมาแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเอาจริงนะตอนนี้ก็แบบถือว่า ยังไม่ได้แบบเดบิวต์ขนาดนั้นเพราะว่าเรายังไม่ได้มีแบบทำการเปิดตัวเดบิวต์อย่างแบบเป็นทางการเลยครับผม
แม้แต่ลิฟต์เนี่ยก็คือเอาพวกเราไม่ลงเหมือนกันเป็นไงบ้าง
อ๋อ
อ่ะเพราะเรื่องลิฟต์อะค่ะแบบแม้แต่บอกแม้แต่ลิฟต์แบบยังเอาพวกเราไม่ลงเลยเป็นยังไงเหตุการณ์ในวันนั้น
อ๋อ อ๋อ ก็ ก็ก็ลิฟลิฟลิฟก็เอาพวกเราไม่ลงจริงๆใช่ก็ลิฟค้างไปเลยครับผมก็เป็นคอนวันที่สามครับผมคอนวันสุดท้ายพอดีก็ตอนนั้นเพลงก็ใกล้เป็นเป็นเพลงเซตสุดท้ายแล้วแล้วลิฟต์มันดันค้างพอดีพวกเราก็ค่อนข้างที่จะแบบตื่นตระหนกตกใจแต่ว่า
ตกใจมากเลย ใช่ นะครับ แต่
ก็
มีพี่ๆเขามาช่วยก็
ไม่ได้ ใช่เราไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าเราเชื่อว่าแบบเออพยายามไม่ทำให้เหตุการณ์มันวุ่นวายผมก็แอบพูดติดตลกไปหน่อยครับผม
นะครับ
ก็สุดท้ายก็ปลอดภัยดีไม่มีปัญหาครับ
แล้วอย่างหลังจบงานนะคะได้อ่าน feedback บ้างไหมว่าแต่ละคนหรือว่าแฟนคลับที่เขาไปคอนเสิร์ตเราเขารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ
ได้อ่าน
จริงๆก็พวกเราเจ็ดแปดเก้า trainee ทุกคนก็อ่าแอบส่องแฟนคลับตลอดครับทั้งในอ่า ไอ จี ทั้งใน Twitter เอ้ย X ต้องพูดว่า X หรือเปล่าครับผมก็พวกเราก็แอบดู feedback กันตลอดครับ
ค่ะอ่าอย่างของเราคว้ารางวัลสุดยอดผลงานแห่งปีด้วยใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะรางวัลนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแบบ ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าแบบผลงานแรกเราจะได้แบบความสนใจจากทุกคนแบบนี้แล้วแบบรู้สึกขอบคุณตลอดครับแล้วก็ ก็เหมือนฝันอยู่อะครับวันๆแบบไม่อยากจะเชื่อว่าเรามาได้มาได้ถึงจุดนี้ครับก็ดีใจมากแล้วรู้สึกว่า เออจะไม่ได้ลืมความ appre- ความรู้สึกที่ appreciate อยู่ในวันนี้
ครับผมก็ภูมิใจมากต้องขอบคุณพี่ยงมากๆครับที่แบบช่วยให้พวกเราได้ได้มาแบบ
มีโอกาส
ได้รับรางวัลนี้
อืม
อันนี้ก็คือเป็นรางวัลแรกของพวกเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นรางวัลแรกเลยครับ
แล้วอย่างเหมือนแบบตอนที่เราแบบแข่งขันในรายการอย่างเงี้ยพี่อยากรู้ว่าแบบมีความเครียดความกดดันอะไรไหมช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อเอาจริงอ่ะ
คือ มันก็ผมว่าความเครียดแบบ การที่เราทำอะไรสิ่งที่เราแบบอยากทำมันมากจริงๆนะครับมันก็มีความเครียดอยู่แล้วครับแต่ว่าระหว่างทางที่เราแบบทำสิ่งนั้นพอเราอยู่กับร่วมกับเพื่อนๆนะครับแบบ เราไม่ได้แบบเป็นการ survival ที่แบบเราแบบ survival จริงๆอะครับเราเป็นการ survival ที่แบบ ทำงานร่วมกันแบบ support กันพอเรายิ่งมองความฝันเดียวกันและอยู่บ้านเดียวกันใช่ไหมครับเรายิ่ง support กันและแบบ เราต่างคนเข้าใจกันมากๆอะเพราะว่าเรา เราอยู่ในจุดเดียวกันนะครับก็เลยรู้สึกว่า เราอยู่ด้วยกันแล้วอบอุ่นและแบบ สนุกดี
เออเป็น survival ที่ไม่อยากให้มีใครออกไปเลยนะครับผม
อืมใช่ครับสุดท้ายเรามองว่าเจ็ดแปดเก้าเป็นหนึ่งแบบเป็นครอบครัวครับ
นี่ตอบดี
แล้วหลังจากนี้แล้วหลังจากนี้เราจะมีซิงเกิลเดบิวต์ของแต่ละคนแต่ละคนไหมคะ
ของแต่ละคนเลยเหรอครับ
อันนี้ไม่รู้เลยไม่รู้
อ๋อตอน ตอนนี้ขอมีซิงเกิลสำหรับวงเดบิวต์ก่อนแล้วกันครับผม
ใช่
ก็คือให้รอติดตามกันใช่ไหมคะในอนาคต
ใช่ครับรอติดตามครับผม
อ่ารอติดตามได้เลยครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ค่ะให้ฝากงานวันนี้แล้วก็งานของวันจริงในวันที่ห้าถึงแปดตุลาคมแล้วก็คอลเลคชันที่เราออกแบบ
อ๋อ โอเค
เชิญครับเชิญครับ
ครับผมก็
ความโยง
ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้วันที่ หก ตุลาคม เจ็ดแปดเก้านี้จะมีอ่าไปเดินงาน SiamParagon Bangkok International Fashion Week สองพันยี่สิบสาม ครับผม ก็ไปกันทั้ง ยี่สิบสี่ คนเลย แล้วก็จะได้เป็นการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของ Absolute Siam X กับ Holy Number เซเว่น X กับ เจ็ดแปดเก้า ด้วยครับผม ก็ฝากไปติดตามไปอ่าดูกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ